ถัง
ครับ
คือบางอันเนี่ยมันจะบางคนเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าคนนี้แล้วก็ดูแลอย่างของบีมกับตองเนี่ยมันก็ reciprocal กัน นะคือแบบคนนี้ดูแลคนนั้นคนนั้นดูแลคนนี้ แต่ของบางคนจะไม่นะครับอย่างถังนี่ดูแลถังเบียร์
ครับ
แต่คนที่ครูจะมาให้ดูแลถังเนี่ยก็คือหงหยก นะ
อ่าไง
เพราะถังคือบางทีถัง คือถังอะโดยทั่วๆไปแล้วมีไม่รู้สิเราคิดว่าแบบถัง คือถังก็เป็นคนหน้าตาดีไง หล่อป่ะพี่ถังหล่อป่ะ หล่อแล้วมีเสน่ห์ เพราะเขาโชคดีกว่าคนอื่นด้วยตรงที่เขามีรักยิ้มสองข้างใช่ไหม แล้วก็ขาวอะไรเงี้ยขาวตีเกาหลีญี่ปุ่น ก็เลย หล่อ ก็เลยห่วงตรงนี้เปล่าไม่รู้เลย แบบดูแบบ บางทีก็เหมือนดูเก๊กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดูเก๊กๆซึ่งจริงๆแล้ว ที่เราเก๊กเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราขี้อายว่ะ
ครับ
ใช่ไหมเราเป็นขี้อายเราก็เลยเหมือนทำตัวไม่ถูกอ่ะเลยสร้างมาดขึ้นมา
ใช่
เพื่อที่ จะแบบทำให้ดูเหมือนเราไม่อายเราไม่ขี้อายแต่จริงๆแล้วเป็นคนขี้อาย
ใช่ ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นจะทำไงให้ไม่ขี้อาย ฮะ ดูม <laughs> คืออยากให้ไม่อยากให้ไป ขี้อายครับ เราต้องเปลี่ยน อยู่อย่างเดียวอันนี้ของถังเนี่ยคือเปลี่ยนทัศนคติวิธีการคิด เพราะเขาขี้อายเพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นคนหน้าตาดี คนก็จะมองเขาอยู่เป็นประจำใครไปตรงไหนคนก็จะมอง ใช่ไหม ก็แล้วเขาก็เลยทำให้เขารู้สึก เขินอายเงี้ยมองทำไมวะเฮ้ยเพราะนั้นก็ต้องแบบ มองใช่ไหมมีม่านนิดนึงมีม่านนิดนึง ก็เลยสร้างมาดขึ้นมาใช่ไหมครับเพื่อให้ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเป็น
โอ้
perfect อะ
ไม่ให้มันหลุดนะ
สมบูรณ์ หล่อตามหล่อสมใจนึก
บางทีแบบเขามองก็แบบ คิดว่าเฮ้ยมองอะไรเรามันไม่ดีใช่ป่ะเรามันก็เลยต้องแบบทำให้มันดูเหมือน
ทำให้มันรู้สึกว่าดี
ครับ เพราะเป็นคนขี้อายครับ
ก็เราก็ต้องไป ตรงนี้แหละไอ้ความคิดที่ว่าเราจะต้องทำให้ดีนี่แหละ อันนี้แหละ มันก็เลยเหมือนว่าเป็น ทำให้เราพยายามจะทำอะไรให้มันสมบูรณ์อ่ะ
ครับ
ให้มันดีที่สุดเพื่อจะได้รู้สึกว่าตัวเอง ไม่ได้เป็นเป้าเพราะว่าทำอะไรผิด
ใช่ ใช่ครับ
หรือว่าทำอะไรไม่เข้าท่าแต่เป็นเป้าเพราะว่าเราสมบูรณ์แบบ
ครับ
มันก็ต้องทิ้งความสมบูรณ์แบบบ้างนะครับไปเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้ว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ
ครับ ครับ
นะครับไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ